สนับสนุนโดย FB แบตเตอรี่รุ่นไฮบริด ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตรารุ่นพลัสวิตามินซี
เราจะทำงาน
หลังจากนายกคนนี้แล้วผมอยากจะมีนายกคนใหม่เนี่ย
อ่า อ่า
ผมต้องยึดต้องปิดถนนต้องปิดการเลือกตั้ง
อ่า
แล้วผมก็ต้องอ้างว่าการ มาเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
อ่า
แล้วตกลงว่ามันจะจุดจบตรงไหน
ต้องให้รัฐบาลนั้นไปโกงจำนำข้าวเสียหายหลายแสนล้านต้องให้รัฐบาลนั้นไปแก้ไขรัฐธรรมนูญผิดรัฐผิด
อ่า อ่า นิรโทษกรรม
ไปเรื่องฮะแล้วนิรโทษกรรมแล้วต้องให้รัฐบาลนั้นไปกลั่นแกล้งข้าราชการต่างๆมากมายมันถึงค่อยมีองค์ประกอบนะฮะไม่ใช่แค่ว่ามาปิดถนนได้นะแล้วต้องปิดถนนต้องชุมนุม6
อ่า
เดือนโดยสงบปราศจากอาวุธ
อ่า อ่า
แล้วก็มีความเสียหายและเกิดมากมายของผู้ชุมนุมถ้าทำได้ตามเงื่อนไขนี้ครบนะฮะสามารถเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้
รัฐบาลของใครผมอยากทราบ
อ่า
ที่คุณไพบูลย์พูดเนี่ย
ก็รัฐบาลที่
เป็นรัฐบาลที่ตัวเองเนี่ยคิด ไม่ใช่รัฐบาลของที่มาจาก สิ่งที่ประชาชนต้องคุณมีคุณต้องพูดว่า
ถ้าพูดถึงประชาชนเนี่ยผมพูดถึงทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าประชาชนเขาบอกผมนะฮะ
ประชาชนน่ะ
ประชาชนบอกเขา
บอกผมโดยตรงฮะเป็นตัวเป็นๆเลยฮะ
บอกว่า
ว่า
นะไม่ได้บอกผ่านการหย่อนบัตรอะไรฮะ
นี่คุณ ประชาชนก็บอกผมเหมือนกันก็บอกว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่มั่วเป็นวิธีการที่เกิดและจะมีปัญหา
นะ
สุดท้ายก็เลยต้องกลับมาถึงรัฐบาลเฉพาะการนายกเฉพาะการ
ฮะ ครับ ครับ ครับ
คุณไพบูลย์ยืนยันทางออก
ครับ ครับ
คุณชูวิทย์ยืนยันว่าทางตัน อ่ะคุณชูวิทย์เอาชัดๆเลยนะฮะทำไมถึงตันอ่ะเดี๋ยวก่อนจะถึงเรื่องทางตันทางออกคุณชูวิทย์บอกคุณบอกมาให้ชัดเลยว่าเป็นใครถูกไหมเมื่อสักครู่ถามใช่ไหมจะเป็นใครเพราะตอนนี้ดูเหมือนจะไม่เห็นคนกลางแล้วใครที่ขึ้นมาแล้วจะยอมรับจะเอาอยู่ถามตัวบุคคลใช่ไหม
ใช่
อ่ะคุณไพบูลย์
ใครอ่ะ
ผมว่าตัวบุคคลเนี่ยนะฮะผมยังไม่อยากจะระบุชื่อเพราะว่าเดี๋ยวก็ผมคนเดียวอีกนะฮะ
อานันต์
แต่พอเห็นภาพไหมคุณไพบูลย์อยู่ในกลุ่ม 40 สวซึ่งสนับสนุนให้หาโดยให้ประธานไม่ต้องซาวเสียงนะฮะหาตัวคนแล้วเสนอเลยตามมาตรา7มีตัวบุคคลไหม
ดังนั้นผมบอก หลักการก็คือ ต้องให้สมาชิกอาจจะเสนอชื่อนะฮะให้มันยึดโยงนะฮะแล้วก็ตัวบุคคลนั้นก็ต้องเป็นบุคคลที่หนึ่งต้องไม่มีคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม
อืม อืม อืม
ของการเป็นนายกรัฐมนตรี นะฮะซึ่งมีอยู่ฮะเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ
ไม่สังกัดพรรค
ต้องไม่สังกัดพรรคอยู่แล้ว
แต่ไม่เป็นสสแน่เพราะไม่มีสภาตอนนี้
ต้องไม่สังกัดพรรคแล้วก็ที่สำคัญนะฮะจะต้องไม่มีความ เป็นฝักใฝ่ทางพรรคการเมืองใด
อืม
ที่เป็นก็เรียกว่าทางตรงและทางอ้อมอันนี้
มีอยู่จริงใช่ไหมคนนี้
มีฮะมีซึ่งผมก็เป็นห่วงที่คุณชูวิทย์คอมเมนต์เมื่อกี้ไง
อ่า
ห่วงว่าเดี๋ยวประชาธิปัตย์หรือเปล่า
อ่า
มันต้องไม่มีทั้งสิ้นนะจะต้องไม่เกี่ยวโยงไม่สามารถจะหาได้ว่าเป็นการฝักใฝ่พรรคการเมืองใดนะฮะทั้งทางตรงทางมีอยู่แล้วฮะ
มีจริง เขาบอกว่ามี
มีอยู่แล้วแต่ผมบอกชื่อไม่ได้นั่นแหละ
บอกชื่อไม่ได้
มีในฝัน คือข้างหน้าอาจ
ไม่ได้อยู่ฝันฮะ
จะแบบว่าไม่ฝักใฝ่แต่อยู่ในใจ
เขียนไว้ในกระเป๋าเลยก็ได้ ครับ
แล้วก็มีอยู่ไม่กี่คนที่คุณพูดมาเนี่ยคุณก็ไปใช้บริการอานนท์เซอร์วิสอีก
อ่า
อานนท์ปัญญารชุนเนี่ย
อ่า
จนป่านนี้ท่านอายุเท่าไหร่แล้ว
อ่า
แสดงว่าอย่างน้อยมีคนหนึ่งใช่ไหมแต่คนของผมไม่ใช่คนชื่อนี้นะฮะไม่ใช่ท่านอนันต์
อ่า อ่าที่คุณไพบูลย์มีอยู่ไม่ใช่คุณอนันต์
ไม่ใช่ฮะแต่แสดงว่า
แต่อย่างน้อยคุณชูวิทย์ยอมรับว่ามี
มีหนึ่ง
ไม่ใช่แล้วทำไม
ของผมก็มีของคนอื่นก็มีแสดงว่ามีหลายคนนะ
ต้องเป็นคุณไพบูลย์เป็นคนเลือก
เอาก็ที่เมื่อกี้ผมบอกไงบอกว่าผมไม่ยอมบอกเพราะว่าเป็นของผมคนเดียวที่ผมเห็น
อ่า
ด้วย
ทำไม
ผมไม่ไปเสนอได้ยังไงอ่ะ
และกระบวนการในกฎหมายเราไม่ต้องพูดถึง
อ่า
ไม่ต้องปฏิบัติ เว้นไปเลยเพราะว่าเราถือว่าตรงนี้บ้านเมืองมันวิกฤตเราจะต้องไปหานายกคนกลางตามกระบวนการนี้เพราะว่ามันเป็นประเพณีปฏิบัติมันเลือกตั้งไม่ได้
อืม อ่า
ใครไปทำให้มันเลือกตั้งไม่ได้แล้วใครทำให้เกิดมาถึงจุดนี้ มีส่วนของรัฐบาลแน่นอน
ครับ
คุณ มีส่วนของรัฐบาลที่ทำแน่นอนแต่รัฐบาลยุบสภาคืนอำนาจมาให้ผมกับประชาชนประชาชนเป็นคนเลือก
อืม อืม
แล้วก็ไปปฏิรูปไอ้ที่คุณไพบูลย์ว่านี่แหละ
อืม
ดีที่สุดทำเลย แต่มันไม่มีกฎหมายกำหนดผมไม่มีกฎหมายกำหนดคุณไพบูลย์ก็จะว่าสดภาคสดเอาเลยเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่
สมมุติละกันนะผมไม่กินปู
<laughs> ไม่หา
อ่า
สมมติผมไม่กินปู
เออ
อ่ะไม่มีปูให้ผมกินเขาบอกไม่มีกฎหมายไม่มีธรรมเนียม
อ่า อ่า ครับ
ผมกินหอยกินปูกินปลากินกุ้งไม่ได้ใช่ไหม
อ่า เออ
จะต้องคุณไพบูลย์จะต้องบังคับให้ผมกินร้านนี้บอกว่าไม่มีปูกินปูหมด
อ่า
ขนบธรรมเนียมร้านนี้ต้องกินปูหมดต้องกินแต่หอย
อ่า
กินอย่างอื่นไม่ได้
อ่า
เหมือนกันทำไมต้องให้ผมไปทนรอกับครม.ที่มันมีปัญหา
ทำไมอ่ะทำไมผมกินปลาไม่ได้เหรอ
อ่า
ที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ครม.ซึ่งถ้าครม.ที่เขามาใหม่ๆเขาไม่มีปัญหาเหมือนผ้าขาวแต่ครม.ชุดนี้มันเปื้อนไปหมดจะเป็นผ้าคีริ้วไปแล้วอ่ะนะฮะมันใช้ไม่ได้ทำไมผมต้องทนล่ะ
อ่า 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 อ่า
แล้วบริหารประเทศเสียหายเศรษฐกิจพินาศไปหมด
อ่า
แล้วทำไมผมต้องทนล่ะผมก็มีสิทธิ์
ไม่ต้องทนไม่ต้องทน
ผมมีสิทธิ์ที่ไม่ทนนะ
อ่าคุณ
ไม่ต้องทนเพราะ 2 กุมภาเนี่ย
ผมก็กำลังดำเนินการอยู่
ถ้าเลือกไปเนี่ยป่านี้ได้หมดแล้วแล้วก็ประชาธิปัตย์ชนะด้วย
เอาอย่าพูดย้อนหลังนะ
อ่า
ชนะด้วย
ไม่เกี่ยว
แล้วก็ถูกต้องด้วย
เราคุยไปเดินไปข้างหน้าสถานการณ์จริงๆตอนนี้ไม่มีนายกแล้วผมไม่ถอนนะฮะรองนายกที่มีนะครม.กระลุ่งกระลิ่งอย่างนี้นะบ้านเมืองเสียหายผมมีสิทธิ์ของผมแต่คุณชูวิทย์ก็มีสิทธิ์ที่ว่าจะต้องรอนายกจากเลือกตั้งแต่ทั้งหมด
อ่า ไม่ทนอ่ะคุณไม่ทน อ่า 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 ไม่คุณชูวิทย์เมื่อสักครู่บอกว่ามันจะไปสู่นายกที่ถูกต้องตามกฎหมายเลยก็คืออย่าไปขัดขวางเลือกตั้ง45 60 วัน 90 วันเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นถ้าอย่าไปขวางใช่ไหมฮะ
แสดงว่านายกนี้ผิดกฎหมายใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องขวางแล้วก็ไม่ได้นานด้วย
อ่า
ผมยืนยันไม่ได้ผิดกฎหมาย
อ่า
ถ้ามันมีรูปแบบการออกตามมาตรา 7หรือมีวิธีการอื่นมันเป็นไปตามกฎหมายเหมือนกันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
อ่า
ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยต้องมีนายกโดยผิดกฎหมาย
อ่า
ถูกกฎหมายแต่ว่ามีโดยสถานการณ์มันเป็นความจำเป็นเร่งด่วนเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีสสมันต้องมีให้ได้จะทำยังไงอ่ะนะก็เหมือนไฟไหม้บ้าน
เขาก็บอกไม่ได้ผิดกฎหมาย อ่า
พอไฟไหม้บ้านนะกฎเขียนไว้ว่าต้องไปตาม คนดับเพลิงมาไอ้คนดับเพลิงไม่อยู่ก็ปล่อยให้ไฟมันไหม้บ้านอย่างนั้นเหรอไม่ได้เจ้าของบ้านก็ต้องไปดับไฟมัน
เลยใช้ ไม่
ไฟกำลังไหม้บ้านอ่ะ
เป็นกรณีเป็นประเพณีไหมอย่างเงี้ย
ใครทำให้ไหม
มันต้องฉุกเฉิน
ใครทำให้ไหม
ใครทำให้ไหม้ผมจะไปรู้เหรอฮะ
เอาก็ใครทำให้ไหมล่ะใครทุกวันนี้ที่ทำวุ่นวายไปหมดปิดนู่นปิดนี่ล้อมนู่นล้อมนี่วิ่งวุ่นไปหมด
เอาเป็นคนละเรื่องนะ
คุ ณชูวิทย์บอกว่าใครทำให้ไฟไหม้อ่ะ
แสดงว่าคุณชูวิทย์เห็นด้วยกับผมแล้วว่าถ้าไฟมันไหม้พนักงานดับเพลิงไม่มีเจ้าของบ้านต้องดับได้นะแต่ว่าใครทำให้ไหม้อีกเรื่องหนึ่ง
คุณไพบูลย์ คือผมไม่ หรอก ไม่หรอกผมไม่เถียงหรอก
นะ
ผมไม่เห็นด้วย
อืม
เพราะอะไรผมอยากให้บ้านเมืองดี
อืม
ทำไมผมจะไม่เห็นด้วยก็ถ้าเกิดจะทำให้บ้านเมืองดีทำไมผมจะไม่เห็นด้วยเรื่องอะไรที่ผมจะทำให้ประเทศไทยมันไม่ดีเรื่องอะไรอะครับเรื่องอะไรผมจะไปให้คนหนึ่งเนี่ยคุมประเทศไทยทั้งประเทศเรื่องอะไรอะ
อืมถูกต้อง
แต่วิธีการแบบนั้นอะ
ผมถึงได้คุยกับคุณชูวิทย์อยู่
ไม่วิธีการแบบนั้นมันต้องมีวิธีการมันไม่ใช่เอาวิธีมั่ว มันไม่ใช่วิธีตามใจตัวเองหรือตามใจคนใดคนหนึ่งที่ขึ้นมาแล้วก็ใช้วิธีการแบบนี้คุณต้องทำแบบนี้ถ้าคุณทำไม่ได้ผมตั้งเองเอ๊ะอย่างนี้มันก็ไม่ถูกผมไม่ได้บอกเลย
คุณชูวิทย์บอกว่าวิธีเหล่านี้เนี่ยมันมั่ว
มันมั่วมันนายก
มีกระบวนการจนมาถึงจุดนี้เพื่อจะให้เกิด
ทำไมคุณไม่ทำตามกระบวนการทำไมคุณไม่ทำตามที่เขาเขียนไว้ทำได้ทำไมไม่ทำ
ก็ ผมบอกแล้วไงก็จะรอให้บ้านมันไหม้ไปหมดนะก็ไปยึดกระบวนการแต่ผมไม่ใช่ว่ามั่วนะก็บอกแล้วว่าเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 7 แล้วถ้างั้นคุณชูวิทย์ตอบผมอ่ะรัฐธรรมนูญมาตรา7จะไปใช้กับเรื่องอะไร
อืมอืมอืม
เอาแล้วไอ้มาตราอื่นไม่ใช้
เขียนไว้โก้ๆหรือไง
แล้วอีก300 มาตรา
ไม่เขียนไว้โก้ๆเฉยๆหรือไง
อีก 300มาตราไม่ใช้ใช่ไหม
ถ้ามันไม่สำคัญอ่ะ
ไอ้300 มาตราไม่ใช้ใช่ไหมกูจะใช้แต่มาตรา7มาตราเดียว
มาตรา 7 ไม่ใช่
เอามาตราอื่นไม่ใช้เลยใช่ไหม
มาตรา 7ก็เหมือนกรณีฉุกเฉินอย่างนี้แหละที่บอกว่าถ้าพนักงานดับเพลิงไม่มาไม่มีนะก็ไปดับไฟซะเลย
คุณชูวิทย์ไล่ให้ดูหน่อยถ้าเกิดนายกแบบที่คุณไพบูลย์บอก จะเกิดอะไรขึ้นนายกมาตรา7คนกลางเนี่ย
เอาอย่างนี้นาทีเดียวถ้าผมเป็นคุณไพบูลย์หรือเป็นฝั่งกปปสผมจะรณรงค์ให้ประชาชนไม่เลือกพรรคนี้เพราะพรรคนี้ทำให้บ้านเมืองเสียหายเพราะพรรคนี้ทำให้เกิดการคอร์รัปชันผมจะรณรงค์ไม่ให้เลือกพรรคนี้ตามกระบวนการที่เป็นใช้กระบวนการที่เป็นเนี่ยแล้วไปสู้กันนั่นคือวิธีการที่ประชาชนเป็นคนตัดสิน เมื่อถึงขนาดว่าบ้านเมืองจะคอร์รัปชันอย่างเงี้ยแล้วคุณยังไปเลือกอะก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ทีนี้คุณไปกำหนดละ ประชาชนเนี่ยไปเลือกไม่ได้เพราะพรรคนี้มันเลว
อืม
พรรคนี้มันเลวจะต้องไม่มีการเลือกตั้งเลย
อืม
เลิกไปเลย
ชั่วคราวชั่วคราวเขาบอกชั่วคราว
ก็ใช่ไงชั่วคราวนี่ไงแต่ถ้าเกิดผมเป็นคุณไพบูลย์และมวลมหาประชาชนผมจะรณรงค์ให้ประเทศไทยคนทั้งประเทศไม่เลือกพรรคนี้
ใช้วิธีนี้
ใช้วิธีนี้เพราะเป็นวิธีที่ถูก
แต่สำหรับผมนะ
ทำไมมวลมหาประชาชนไม่ใช้วิธีนี้
เพราะว่ากลัว
ชุนฟังก่อน
ผมดับไฟก่อน แก้ปัญหาความเดือดร้อนก่อนตอนนี้นะฮะไอ้เรื่องนั้นทำอยู่แล้ว
เดี๋ยวทำอยู่แล้ว
แต่ว่าไอ้เรื่องตอนนี้นะไม่มีนายกแล้วก็มันมีปัญหาทำให้เศรษฐกิจมีปัญหาความเดือดร้อนไปหมด ทำอันนี้ก่อนแล้วส่วนนั้นทำแน่ๆที่คุณชูวิทย์พูดแต่ว่าไอ้ตรงนี้ก่อน
ไม่ใช่ วิธีการ
นะ
ทำตรง
ที่
ตรงนี้ก่อนเอาเฉพาะตรงนี้
นี้ก่อน
ไอ้ตรงนี้
ฮะ
คือเศรษฐกิจชะงักงานรัฐบาลไม่มีอำนาจเต็มคุณชูวิทย์คุณบอกมาสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดมีรัฐบาลแบบนี้ขึ้นมา
ไฟไหม้อยู่ ฮะ
ภายใน7วัน
ตะกี้บอก31วัน
ภายใน7วันก่อน พอ7วันปุ๊บพอตั้งนายกคนกลางได้เมื่อไหร่ เที่ยวนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจ พังนะ
อ่า
ประเทศทั้งประเทศพังเพราะอะไรเพราะว่ามันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ได้เชื่อถือในวิธีการแบบนี้
อืม อืม
ก็จะออกมาเต็มท้องถนน
อ่า
ใช้วิธีการแบบเดียวกับที่คุณสุเทพทำ
อ่า
โดยใช้วิธีเนี่ยเป็นวิธีการเป็นวิธีการที่คุณสุเทพกระทำ
ฟังหน่อยฟังคุณวาดพูดคุณวาดภาพอ่ะ อืม
เพราะเป็นวิธีการที่ไม่มีบทบัญญัติไว้นึกอยากจะทำอะไรก็ทำ
อืม อืม
โดยใช้อ้างมวลมหาประชาชนอีกส่วนหนึ่งออกมา
อืม
เมื่อบ้านเมืองเป็นแบบนี้แล้วเมื่อมีนายกซึ่งไม่ได้เป็นประชาธิปไตยไม่ได้ทำตามรัฐธรรมนูญไม่มีกำหนดไว้ คนจะออกมา
อืม
อันนี้ผมไม่ได้หมายความว่าที่เขาออกมาถูกต้องนะ
อืม
แต่มันจะทำให้ปัญหาเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้น วิธีการแบบนี้ไม่ใช่วิธีการที่เราควรจะใช้ในพ.ศ. 2557 ถ้าคุณไปใช้ในปี 2516 ไปใช้ใน 2506 อันนั้นแล้วไปแต่ปี 2557 ในผู้คนทั่วโลกที่เป็นหนึ่งเดียวแล้วเข้าใจปัญหาของเมืองไทยว่าผมคุยกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศเขาก็ถามผมว่าทำไมเราไม่ให้ประชาชนตัดสินทำไมเราไม่บอกให้ประชาชนไม่เลือก
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันในวิธีการแบบนี้ถ้าคุณมีขึ้นมาเมื่อไหร่
อืม
แล้วคุณรับประกันได้เหรอคุณไพบูลย์บอกว่าผมจะรับประกันเองผมบอกถึงวันนั้นไม่มีใครรับประกันได้หรอกครับ
เพราะฉะนั้นทางนี้สรุปว่าตั้งขึ้นมา วิกฤตแน่ๆภายใน7 วันจะออกมาใช้วิธีการเดียว
เป็นวิกฤตซ้อนวิกฤต
วิกฤตซ้อนวิกฤตคุณชูวิทย์ก็เลยถามว่าจบไหม
ผมเรียนถามอีกประโยคนึงใช่กปปสไหมที่เรียนแบบนปช
อ่า
ก็ทำแบบเดียวกัน ปิดถนน shutdown Bangkok จำไม่ได้เหรอ
อ่า อ่า
วิธีการเดียวกันล้อมราชประสงค์วิธีการเดียวกันเสร็จแล้วทำยังไงอีกฝั่งหนึ่งกลับมาก็ย้อนใช้วิธีเดียวกันเพราะนปชหรือกปปสเป็น
อ่า
political machine เป็นเครื่องจักรทางการเมืองของพรรคการเมืองซึ่งเขาใช้ออกมาสู้กัน
ผมจะขอบอกนะ
เขาบอกว่าแล้วมันจบไปถ้าอย่างเงี้ย
ประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหว
อ่า
ถ้าเป็นเพราะพรรคประชาธิปัตย์
อ่า
เขาไม่มาอย่างนี้หรอก
อืม
นะแต่มันต่างกันกับพวกนปช
อืม
นปชชัดเจน
ว่า
ทำเพื่อพรรคเพื่อไทย
อืม
ส่วนประชาชนที่เป็นมวลมหาประชาชนเขาออกมาตั้ง6 เดือนแล้วจุดยืนเขาชัดเจนเขาทนเห็นประเทศมีปัญหาไม่ได้
อืม อืม
แล้วเขาออกมาตัวเป็นๆสรุปว่าเอาอย่างคุณชูวิทย์ก็คือไอ้ที่ออกมาตั้ง6
อืม
เดือนไม่มีความหมายหรอกเลิกเราไปเลือกตั้งแล้วเขาจะยอมเหรอเขาไม่ยอมนะถ้าเขาไม่ยอมอันนี้เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นปัญหาแน่ๆนะฮะต้องแก้ตรงนี้ก่อนส่วนที่จะมาใหม่ก็คุณก็ไปเริ่มต้นใหม่สิรอให้รัฐบาลใหม่เขาบริหารไปสักพักหนึ่งมีปัญหาคุณก็มาประท้วงนะคุณจะมาอยู่6
อืม อืม ว่า อ่า อ่า อ่า
เดือน8 เดือนก็อยู่ไปสิแต่คุณต้อง
คุณชูวิทย์บอกมันจะเกิดขึ้นทันทีเลยไม่มีเวลาให้คุณได้ทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำหรอกครับ
เกิดขึ้นทันทีก็เกิดไปไม่ได้ห้าม
อ่า อ่า
นะแต่ว่าถ้าใช้ความรุนแรงก็ถูกปราบก็แค่นั้นเอง
คุณจะไปปราบประชาชนได้เหรอคุณจะไปเที่ยวยิงประชาชนให้ล้มตายก็เพราะว่าเขาไม่เชื่อฟังคุณเนี่ยนะวิธีการที่คุณคิดเนี่ยนะ
อ่า
คำบอกว่าถูกปราบในความหมายผมนะ
อ่า
ไม่ได้หมายถึงตัวประชาชนที่เข้ามานั้น
อ่า
ผมหมายถึงพวกที่จัดตั้ง แกนนำทั้งหลาย
อ่า
ถ้าไปเคลื่อนไหวในลักษณะที่ไปยุยงให้ประชาชนใช้ความรุนแรงต่างๆนั้น
อ่าอ่า
ก็จะมีปัญหากับแกนนำ
อ่า
ส่วนประชาชนเขาถูกยุถูกแย่มาไม่มีใครเข้าไปถามหรอกทุกคนเขาก็รู้ประชาชนเป็นการตื่นตัวของประชาชนไม่ว่าประชาชนซีกไหนเป็นที่ที่พวกเราต้องดูแล
อืม เพราะฉะนั้นคุณไพบูลย์ก็ยอมรับว่าจะเกิดม็อบขึ้นมาแน่ๆ
มันก็เกิดจากแกนนำอ่ะนะฮะซึ่งแกนนำนั้นก็จัดตั้งมาจากพรรค
แต่คุณชูวิทย์ถามว่ามันก็จะวนประเทศก็จะวนปัญหาอยู่อย่างเงี้ย
นะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ผมยืนยันว่าไม่ใช่แกนนำ มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ
อืม
เมื่อคุณไม่ให้คุณท้าทายความเชื่อของประชาชนในการที่ปิดกั้นเขา ในการปิดกั้นเรื่องการเลือกตั้งในการปิดกั้นประชาธิปไตย
อืม
มันไม่ใช่เฉพาะแกนนำนะเป็นความเชื่อของประชาชนทั่วไปที่เขาเชื่อว่าแบบนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดเป็นวิธีที่ดีกว่า
ครับ
เมื่อกี้
คุณชูวิทย์บอกมันเป็นความเชื่อของประชาชนจริงๆไม่ได้เฉพาะแกนนำ
ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เรื่องของ การที่เลือกตั้งนะฮะที่ผมพูดมาตะกี้
เรื่องนายกรัฐบาลอำนาจเต็ม
เรื่องมีนายกและมีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มแล้วเข้ามาบริหารจะไปแก้ปัญหาประชาชนแก้ปัญหาชาวบ้านนั้น
อำนาจเต็ม เรื่องจำนำข้าวอะไรเงี้ยจ่ายเงินชาวนา
นะ แต่พอเขามีขึ้นมาแล้วจะมีกลุ่มที่เคลื่อนไหวอยู่นี้มาคัดค้านผมก็บอกว่าเป็นสิทธิ
อืม
ของเขาในการที่เขาคัดค้านแต่ว่าแล้วก็มาชุมนุมก็มีเป็นสิทธิการชุมนุมแต่ต้องชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ
ครับ อืม อ่า
นะเป็นคนละเรื่องกับเรื่องการเลือกตั้ง
อ่า
นะผมไม่ได้พูดเรื่องนั้นเพราะเรื่องการเลือกตั้งคนเลือกตั้งที่อยากเลือกตั้งนั้นผมเชื่อ
อ่า อืม
ว่าเป็นคนที่เขามีจิตใจที่เขาต้องการอย่างนั้นจริงๆ
จุดต่างที่คุณไพบูลย์
ในขณะเดียวกัน เหมือนกันกับคนที่เขาเป็นมวลมหาประชาชนเขาก็อยากเลือกตั้งแต่วิธีมองการเลือกตั้งต่างกันเขามองว่าการเลือกตั้งมีปัญหาอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
คุณไพบูลย์ก็บอกว่าจุดต่างก็คือว่า คุณไพบูลย์หรือว่าทางกปปส.ต้องการให้เกิดรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มตอนนี้เพื่อแก้ปัญหาประเทศคนละเรื่องกับเรื่องเกี่ยวกับกรณีของการเลือกตั้งถูกไหมฮะ
ครับ เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
ก็เลือกตั้งก็ว่ากันไป
ฮะอีกเรื่องหนึ่ง
เขาแยกสองท่อนออกจากกันคุณชูวิทย์คือตอนนี้ต้องมีรัฐบาลอำนาจเต็ม
ใช่เพื่อแก้ปัญหาทันทีอ่ะ
แต่คุณชูวิทย์ก็ยืนยันว่าตอนนี้ รองนายกรักษาการก็มีอำนาจเต็มหรือเปล่าคุณชูวิทย์
มีอำนาจ
มีอำนาจ
มันมาจากต้นไม้ต้นเดียวกัน
อืม
คุณจะแตกแยกกิ่งก้านสาขาไปเนี่ยเมื่อเป็นผลมันออกมาแบบนี้มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละครับ
อืม
ผมเนี่ยพูดเนี่ย ไม่มีประโยชน์หรอก
อืม
ประชาชน ทุกๆอย่างเนี่ยผมเป็นผู้แทน
อืม
คุณผมไม่ใช่คนที่ตัดสินใจได้
อืม
ผมมาทุกวันนี้เพราะผมยึดโยงกับประชาชนประชาชนเลือกผมมาผมก็เป็นปากเป็นเสียงผู้แทนเขา
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างผมตัดสินเองไม่ได้
อืม
ทุกอย่างผมตัดสินไม่ได้ผมก็ทำตามโพยแล้วครับโพยอยู่ไหนก็อยู่ในรัฐธรรมนูญเขาระบุยังไงผมก็ทำตามนั้น
อืม
ในเมื่อเขาสามารถที่จะคุณบอกว่าผมฟังเนี่ยคุณไพบูลย์วันก่อนบอกว่ามันเทียบเคียงเอา ระหว่างสสตอนนี้ไม่มีสสไม่มีสภาก็ใช้สวผมก็บอกว่าผมก็เทียบเคียงเอาเมื่อไม่มีนายกก็รองนายกนี่แหละครับต้องรักษาการ
ก็เป็นมาใช้สวไงฮะ ไม่ใกล้ก่อนเหรออ่ะ
ยิ่งใกล้เข้าไปใหญ่รองนายกกับนายกเนี่ยก็ในเมื่อนายกไม่มีก็รองนายกก็รักษาการไปแล้วก็ไปติด พูดคุยกับกกต.แล้วจัดการเลือกตั้งซะโดยเร็วที่สุดเมื่อจัดเลือกตั้งเร็วที่สุดก็ได้นายกเหมือนกันวิธีการที่ถูกต้อง และแต่ระหว่างนี้คุณก็รณรงค์ไปสิครับว่าคุณไม่เห็นด้วยกับไอ้พรรคนี้คุณไม่อยากให้พรรคนี้เขาได้
แต่คุณไพบูลย์เมื่อสักครู่นี้บอกว่าคนเขาชุมนุมมวลมหาประชาชนชุมนุมมา6 เดือนถ้าเลือกตั้งแบบนี้เขาไม่ยอม
ใช่
ก็นี่แหละ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเรียนก่อนนะว่าไอ้ที่ผมมาพูดมาอะไรต่างๆนั่น
อ่ะ
ผมก็ไปฟังจากประชาชนมา
อ่ะ
เขาพูดเต็มหูแล้วเป็นจำนวนมากมาย
อ่ะ
ผมก็ยึดโยงประชาชนโดยตรงนะฮะดังนั้นผมไม่อยากจะให้ไปพูดว่าประชาชนเขาว่าอย่างนี้
เอาละอย่า ไปคุยเรื่องจำนวนเลยเพราะว่าจำนวนมัน
อ่ะ
ผมก็ต้องบอกว่าเขาประชาชนเขาว่าอย่างนี้ที่ผมไปฟัง
ตรงนี้แหละครับตัวนี้ที่คุณ
นะฮะประชาชนของผม
เอาละผม
ที่ผมไปฟังมากับของคุณชูวิทย์เป็นคนละ
โอเคผมไม่
อาจจะเป็นคนละกลุ่ม
หรอกผมไม่พูดตรงนั้นแล้วล่ะผมเข้าใจที่คุณไพบูลย์พูดแล้วล่ะ
อืม อ่ะ
นะแต่ปัญหาของเราเนี่ยก็คือว่าเขาอยู่มา6 เดือนแล้วใช่ไหมเขาไม่ยอมไง
ฮะ
อยู่มานานแล้ว
ครับ
เขาไม่ได้ยึดความถูกต้องแล้วยึดว่าอยู่นานแล้วเลยไม่ยอม
พวกคุณไป
<laughs> ปัญหามันเลยไม่จบ
เขาคิดว่ามันควร
คุณไพบูลย์มาบอกเองทางนี้อ่ะ
อยู่มานานแล้วไง6 เดือนแล้ว
จะจบมาตั้งนานแล้วแต่ว่าการอยู่นานนี้ต้องดูนะฮะ
อ่า อืม
มันไม่ใช่เรื่องอะไรเลย
อืม
ไม่มีรัฐบาลไหนหน้าด้านขนาดนี้
อ้าว
ไม่มีรัฐบาลไหนไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย
อ่า
นะจะอยู่ในอำนาจมันอย่างเดียวนะฮะขนาดนี้แล้วอ่ะถ้าเป็นรัฐบาลในโลกเขาลาออกไปแล้วอันนี้ไม่ต้องไปพูดเรื่องลาออกไม่มีวันลาออกนะฮะ
อ่า อ่ะ
มันถึงค่อยทำให้เขาอยู่นานต้องดูเหตุตรงนี้
อ่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะอยู่นานนะฮะเป็นเพราะว่ารัฐบาลที่
อ่า
ดื้ออยู่ไม่ยอมรับผิดชอบต่างหาก
อ่ะ
ไม่ใช่
ถ้าเป็นรัฐบาลคุณชูวิทย์นะไปแล้วนะรับผิดชอบ
อ่ะ
ผมไม่ใช่นปชผมไม่ใช่เสื้อแดงผมไม่ใช่พรรคเพื่อไทย
ไม่อยู่ฮะ
อ่า
นะถ้ารัฐบาลตัดสินได้อย่างที่คุณไพบูลย์ต้องการลาออกไป
อ่า
มันก็จบอีกครับ
อ่า
ไอ้ทุกวันนี้มันไม่จบไง
อ่า
ก็เพราะว่ามันติดขัดอยู่ตรงว่าเขาก็อ้างว่าเขาปฏิบัติตาม
รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญเขาต้องอยู่เขาต้องรักษาการ
อ่า อ่า
ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดอีก
อ่า
สรุปแล้วเราตัดสินไม่ได้เพราะว่ามันออกมาเป็นสองฝั่งอย่างนี้เสมอ
อืม อ่า
เมื่อถ้าเราเป็นฝั่งเดียวถ้าแบบที่คุณไพบูลย์ว่าเนี่ยเราฝั่งเดียวแล้วเราสู้กับรัฐ
อืม
ไอ้เนี่ยสู้กันแค่เนี้ยมันจบแต่เนื่องจากตอนนี้มันมีสองฝั่งมันมีคนเห็นด้วยกับคนเห็นไม่เห็นด้วยกับวิธีการแบบนี้
อืมอืม คุณชูวิทย์กำลังสรุปประเด็นว่าคือไม่ใช่เหมือนอดีตที่ประชาชนฝั่งหนึ่ง อำนาจรัฐฝั่งหนึ่งแต่ปัจจุบันเป็นความขัดแย้งแบบที่ประชาชนแบ่งเป็นสองฝั่ง
ใช่ สองฝั่ง
และการเมืองสองฝั่ง
สอง
ต่อสู้กัน
นั่นคือระบบไบพาร์ตี้สองพรรคการเมือง
อ่ะ
วิธีการก็คือพรรคประชาธิปัตย์เป็นตัวแทนของอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งไม่มีทางจะจบไม่ว่าจะทางหนึ่งทางใดอ่
ไม่มีทางจบ
ผมแย้งนะฮะ
ะคุณไพบูลย์
งานนี้ไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์มวลมหาประชาชนไม่ใช่ประชาธิปัตย์ถามผมสิ ผมเป็นคนที่ไม่ใช่ประชาธิปัตย์
อ่า
ผมเล่นงานคุณอภิสิทธิ์
อ่า
ผมไม่เห็นด้วยคุณอภิสิทธิ์ผมไม่เห็นด้วยพรรคประชาธิปัตย์
อ่า อ่า
แต่ผมเป็นมวลมหาประชาชนอยู่ในนั้นมากมาย
อ่า
ความเป็นไปตอนนี้ก็คือเป็นประชาชนที่เขาทนไม่ได้กับมวลชนของพรรคเพื่อไทยพรรคหนึ่งนั่นน่ะชัด ไม่ใช่มวลชนของสองพรรคมาเจอกันมันเป็นมวลชนของประชาชนที่เขาอิสระนะฮะกับมวลชนของพรรคเพื่อไทยนะถูก
เรื่องนี้
กำลังบอกว่านี่เป็นมวลชน
นะฮะ เขาอิสระ
อีกกลุ่มหนึ่งอิสระ
ไม่มาว่าผมเป็นประชาธิปัตย์นี่ผมไม่ยอมรับนะฮะ
ไม่ได้เป็นเครื่องมือของพรรคไหน
ผมยอมรับว่าไม่ใช่ทั้งหมดมวลมหาประชาชนก็อาจจะมีคนผมก็เป็นหนึ่งในนั้นคุณจำไม่ได้หรอครับผมยังออกไปประท้วงกับเขาเป่านกหวีดแล้วผมผิดอะไรเพราะเขา
ตอนนี้นิรโทษกรรมกฎหมายนิรโทษ
ใช่ที่นิรโทษกรรมผมก็ไม่เห็นด้วยทีนี้ตอนนั้นนะเมื่อไม่เห็นด้วยแล้วมันจบตรงที่ว่ายุบสภาแล้วเราก็ไปเลือกตั้งแล้วได้รัฐบาลมาใหม่ผมเชื่อว่ายังไงพรรคอย่างพรรคคุณบรรหารพรรคคุณสุวัจน์ไม่กล้าร่วมกับพรรคเพื่อไทยไปร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์นั่นคือวิธีการสู้ทางการเมืองซึ่งไม่ทำให้เกิดเศรษฐกิจเสียหาย
ยุบสภา ซึ่งก็ล้มรัฐบาลเพื่อไทยได้
ล้มได้เหมือนกันล้มได้อย่างบริสุทธิ์ ยุติธรรมและก็ล้มแบบล้มทักษิณได้อย่างที่ถูกต้องอย่างที่ควรจะทำที่สุดนั่นคือวิธีการที่เราสู้ในเกมซึ่งเราจะต้องสู้แบบนั้นแต่ถ้าเราสู้ข้างถนนแบบนี้มันไม่จบคุณทำคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอนาคตจะมีปัญหาแต่คุณก็ยังทำ
คุณไพบูลย์สรุปทางนี้ก็สรุปละ
ผมก็ต้องแย้งแทนมวลมหาประชาชนที่เขาชุมนุม เขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณชูวิทย์เข้าใจ การที่เขาอาจจะชื่นชอบประชาธิปัตย์อะไรมั่งเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่จะไปบอกว่าที่เขามาทำอยู่นี้เพื่อพรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นไปไม่ได้ผมแย้งอย่างสิ้นเชิง
แย้ง
แต่ยังไงผมก็เข้าใจคุณชูวิทย์แล้วก็ส่วนหนึ่งคุณชูวิทย์ก็ยอมรับว่าตอนเขาเคลื่อนไหวคุณชูวิทย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งคุณชูวิทย์ไม่ใช่ประชาธิปัตย์อย่างแน่นอนนะฮะแต่ทั้งหมดต้องยอมรับคุณชูวิทย์ก็ยอมรับว่าอีกข้างหนึ่งที่อยู่อักษะนั้นเป็นของพรรคเพื่อไทยอย่างสมบูรณ์เป็นของรองนายกครม.ชุดรักษาการรัฐมนตรีที่เหลือนี่อย่างแน่นอนดังนั้นเขาไม่มีวันหรอกอยากจะให้มีนายกเฉพาะการนายกขึ้นมาใหม่เพราะพวกเขาก็จะพ้นจากอำนาจพวกพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยก็สูญเสียอำนาจนะฮะดังนั้นเขาไม่ยอมดังนั้นคุณชูวิทย์ก็ไม่ได้เป็นครม.นะไม่ได้เป็นรัฐบาลชุดนี้คุณชูวิทย์ก็รอเลือกตั้งซึ่งผมก็เข้าใจนะแต่ว่าส่วนตอนนี้มันเกิดความเดือดร้อนในแง่ของการบริหารราชการแผ่นดินผมก็บอกแค่นี้แหละครับแล้วก็ทั้งหมดที่ทำตามเท่าที่กฎหมายให้แต่ถ้าไปแล้วไม่ได้ขัดกฎหมายอะไรต่างๆก็ไม่ต้องไปนะฮะ
ตอนแรก ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเจาะข่าวเด่นเรื่องเกี่ยวกับนายกมาตรา 7หรือว่านายกเฉพาะการคนกลางเนี่ยว่าจะเป็นทางออกหรือจะเป็นทางตัน
ครับ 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 ครับ
เราไม่รู้จนกว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกันหลายประเด็นวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับ
ครับใช่ถูกต้อง ครับยินดีครับ
สวัสดีครับ